สวัสดีค่ะ วันนี้ Chanee Wedding มาต่อเรื่องเย็บเสื้อเชิ้ตต่อนะคะ เราจะมาเย็บต่อไหล่ต่อตัวเสื้อแล้วก็เข้าแขนเข้าปกนะคะ เรามีปกแล้วมีปลายแขนแล้ว เราก็มารีดที่ตัวเลยค่ะ เราใช้ชิ้นหน้าขึ้นมานะคะ ชิ้นหน้าที่เราตัดไว้ มันจะมีรอยกลิ้งอยู่ มีรอยกลิ้ง แล้วตรงริมผ้าอันนี้มันจะหดหดมันไม่สวยนะคะ มันจะเป็นลังๆอยู่ เราก็ตัดออกค่ะ ตัดตรงริมริมให้มันตรงงอๆมันหายไปก็พอ แล้วเราก็พับขึ้นมานะคะ เท่าตัวเท่าเส้นค่ะ เท่าเส้นที่เรากลิ้งไว้แล้วก็รีด แล้วเราก็พับอีกทีนึงนะคะ พับประมาณสักหนึ่งนิ้ว หรือหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ แล้วเราก็รีด เราอยากได้สาบใหญ่ขนาดไหนเราก็ ใช้ขนาดนั้นเลยค่ะ ส่วนด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นซีกซ้ายของตัวเสื้อนะคะ เราพับเข้า เสื้อผู้หญิงนะคะนี่ แล้วก็พับเข้าอีกทีหนึ่ง สาบมันก็จะหดเข้าไปข้างในนะคะ พับสาบเข้าไปด้านใน เสื้อเชิ้ตผู้หญิงข้างขวาจะอยู่ด้านบนติดรังกระดุมนะคะ แล้วเราก็มาเย็บริมตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เย็บริมก่อน ริมตะเข็บฝั่งนี้ แล้วเราก็เย็บริมตะเข็บด้านนอกด้วยนะคะ ตะเข็บนี้เราเย็บสองฝั่ง ฝั่งข้างในกับฝั่งด้านนอก เย็บทั้งชิ้นซ้ายชิ้นขวาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้มาแบบนี้ ทีนี้เรามาฝั่งชิ้นข้างหลังนะคะ ชิ้นข้างหลังที่มีจีบอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราจะเย็บดักไว้นิดนึง แล้วเราก็จะพับอย่างนี้ อันนี้คือด้านในสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วเราก็เอาสาบข้างหลัง หงายลอยขึ้นมานะคะ ลอยกลิ้ง แล้วก็ติดไปกับตัวเสื้อค่ะ แล้วก็เอาอีกฝั่งนึงก็หนีบไว้ เอาตัวเสื้อชิ้นหลังนี่ไว้ตรงกลาง อย่างนี้นะคะ สามชิ้นนี้เราจะมาติดที่เดียวกัน แล้วให้ รอยกลิ้งมันตรงกันนะคะ ตรงหัวมุม ถ้าเรามีรอยกลิ้งเราทำให้สามชิ้นนี้รอยกลิ้ง เท่ากันหมด แล้วเราก็จะได้ไปเย็บ ติด ตรงกลางนี้มันจะมีกึ่งกลางอยู่นะคะ พอเราจับเสมอได้แล้วเราก็เอาไปเย็บค่ะ พอเย็บเสร็จเราก็มาเจียนออกนะคะ เจียนออกให้เหลือประมาณสักหนึ่งกระเบียด เท่านี้นะคะหนึ่งกระเบียด ใหญ่ๆมากเดี๋ยวมันจะรั้งข้างใน แล้วเราก็เอาไปรีดนะคะ ดันขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็รีดนะคะ พอเรารีดเสร็จแล้วเราก็มาเย็บค่ะ เย็บกด เย็บเย็บกดคิ้ว มันก็จะได้อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสองชั้นนะคะ ทีนี้เราก็แผ่นหน้ามาวางได้เลยค่ะ ให้ไหล่มันตรงกันนะคะ กลัดเข็มหมุดไว้กันหนี ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ วางให้ไหล่ตรงกัน สามชิ้นนี่ไหล่ตรงกันหมด เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ ทีนี้เราก็พับขึ้นมาเลยค่ะ ม้วนตั้งแต่ปลายหรือว่าเราจะพับครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็ม้วนให้แน่นๆนะคะ ม้วนให้เล็กๆ พยายามให้เล็กที่สุด ค่อยๆม้วนขึ้นมาให้มันแข็งๆอย่างนี้ค่ะ ม้วนขึ้นมาพอถึงตะเข็บปั๊บเราก็หยุด แล้วเราก็ ดึงแผ่นหน้าขึ้นมาหนึ่งอัน ดึงแผ่นหลังขึ้นมาอีกหนึ่งอัน อย่างนี้นะคะ มันก็จะเห็นตะเข็บนะคะ ตรงนี้จะมีตะเข็บ นี่ แล้วเราก็มากลัดฝั่งนี้ไว้ ถ้าไม่ไม่เจอตะเข็บตรงรอยต่อนั่นคือไม่ใช่นะคะ ไหล่สามชิ้นนี่เราจะติดให้มันเท่าๆกันเลยนะคะ ให้มันตรงเส้นที่เรากลิ้งรอยไว้ มันจะเป็นชิ้นหลังสองชิ้น สองชั้น แล้วก็จะเป็นชิ้นหน้าหนึ่งชั้น ติดทั่วๆแน่นๆนะคะ อย่าให้มันเลื่อน ตรงนี้ให้มันเสมอๆตรงรอยกลิ้งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดักเอาไว้ ดักกันไอ้ข้างในที่เราม้วนไว้มันขึ้นมารบกวนนะคะ เวลาเราเย็บ เนี่ยมันจะได้ไม่ขึ้นมา แหวกแหวกดูข้างในแล้วก็ติดเข็มหมุดนะคะ แล้วฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนกันนะคะ ติดให้เสมอเสมอกัน แล้วเราก็ค่อยไปเย็บ เย็บตรงรอยเส้นค่ะ อย่าลืมย้ำหัวย้ำท้ายด้วย กันหลุดลุ่ย พอเราได้แล้วเราก็ตัดเจียนออกให้ตะเข็บมันสวยนะคะ ประมาณเหลือประมาณสักหนึ่งกระเบียด ทีนี้เราลองมากลับดู ล้วงเข้าไปตรงกลางนะคะ ค่อยๆดึงดีๆนะคะ อย่าให้คอยืด ค่อยๆดึงเอาแกนกลางมันออกมาค่ะ สองข้างเลยนะคะ เราก็จะกลับออกมาได้อย่างนี้ อย่าให้คอยืดนะ นี่มันก็จะได้อย่างนี้ค่ะ ได้เป็นตัวเสื้อต่อไหล่ ตะเข็บอยู่ข้างใน เราก็จะได้ตะเข็บไหล่มานะคะ ตรงนี้คือตะเข็บไหล่ เราก็จะไปรีดทั้งสองฝั่ง แล้วก็มาเย็บกด ฝั่งนี้เราก็เย็บกดคิ้วนะคะ พอเราไปรีดแล้วเย็บกดคิ้วเสร็จแล้วเราก็จะมาเข้าปกกันค่ะ ตรงนี้จะมีรอยกลิ้ง ฝั่งนี้ก็จะมีรอยกลิ้งนะคะ เราก็เอามาด้านถูกกับด้านถูกชนกันค่ะ ติดหมุดไว้ตรงหัวมุมนี้นะคะ แล้วเราก็ไปจุดที่สองก็คือกึ่งกลาง กึ่งกลางเราจะมีรอยมาร์กอยู่นะคะ นี่ที่เราทำรอยมาร์กเอาไว้ตรงนี้ ทั้งตัวเสื้อแล้วก็ปก แล้วเราก็มาจุดปลาย จุดหัวจุดหางแล้วก็จุดกลางนะคะ ที่เหลือนี่เราก็จะไล่ไล่ไล่ให้มันเข้ากันได้พอดีค่ะ พอมันเข้ากันได้พอดีเราก็เย็บเลยนะคะ เย็บตามรอยกลิ้ง กลัดเข็มหมุดหรือเนาไปตามรอยก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็เย็บ พอเย็บออกมาแล้วเราก็ต้องมาเช็คด้วยนะคะ เช็คด้วยว่าที่เราเย็บไว้มันมีย่นตรงไหนหรือเปล่า มาเช็คดูสิ ถ้าโอเคแล้วเราก็ตัดเจียนออกค่ะ เจียนตรงตะเข็บตรงนี้นะคะ อย่าให้มันหนามาก ถ้ามันหนามากมันจะรั้ง ให้มันเหลือสักหนึ่งกระเบียด เล็กมากมันก็จะหลุดลุ่ย ใหญ่มากมันก็จะหลัง ทีนี้มันก็ง่ายแล้ว เราก็หุบมันเข้าไป แล้วก็จับมันยัดเข้าไปข้างในอย่างนี้ ห่อไว้ มันจะตรงเส้น เส้นด้ายที่เราเย็บเมื่อกี้พอดีเลยนะคะ ตรงริมปกนี่มันจะพอดี ริมผ้าแข็งมันจะพอดีกับเส้นด้ายที่เราเย็บไว้เมื่อกี้นะคะ ตรงส่วนข้างหน้ามันก็จะตรงลงมาเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เราก็จับอุดเข้าไปค่ะ ประกบเข้ามาให้มองเห็นเส้นด้ายที่รอยเย็บเมื่อกี้นะคะ ตรงปลายเราก็ต้องตรงเหมือนกัน แล้วเราก็มาจุดตรงกลางค่ะ เราจะมีกึ่งกลาง ถ้าเราไม่ ถ้าเราไล่มาเรื่อยๆ มันบางทีมันจะบิดนะคะ เราก็มาไล่หาเอา ประกบไปให้มองเห็นเส้น ให้มองเห็นรอยเย็บ แล้วเราก็ไปเย็บวนตั้งแต่กลางไปนะคะ เราเริ่มต้นตั้งแต่ตรงกลางนี้นะคะ เวียนไปนี่เลยค่ะ เราเริ่มต้นตั้งแต่ตรงกลางเราจะได้ไม่เห็นรอยต่อนะคะ ไม่เห็นรอยต่อได้ ค่อยๆเย็บไปตามถนัดเลยนะคะ เย็บให้ตรงๆตะเข็บจะได้สวยค่ะ แล้วตรงส่วนที่มนๆเราก็ใช้หมุนล้อเอาก็ได้นะคะ ช่วยให้ไม่เกิน ไม่ให้เย็บเลย พอได้แล้วเราก็อย่างนี้ได้ออกมาแล้ว ทีนี้เราก็มาเย็บตะเข็บข้างนะคะ มีรอยกิ้ง เราจะมีรอยกิ้งอยู่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ด้านข้างเราก็กิ้งไว้แล้ว เราก็จะมีรอยกลิ้งนะคะ แล้วก็เย็บเฉพาะด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี้ ย้ำหัวย้ำท้ายด้วยนะคะ เย็บสองข้างเลยค่ะ เราก็จะได้มาเป็นตัวแล้วเราก็ไปโค้ง โค้งคู่ไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือโค้งมาแล้ว โค้งคู่ แล้วเราก็มาเตรียมเข้าแขนค่ะ อันนี้ฝั่งตะเข็บอยู่ข้างในนะคะ นี่ตะเข็บอยู่ข้างใน ทีนี้แขน ตรงแขนนี่เราเย็บตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เวียนขึ้นหัวแขนมาตรงนี้ เย็บด้วยด้ายห่างนะคะ เย็บด้วยด้ายห่างแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไว้รูด รูดนิดๆ รูดไม่ให้ย่นนะคะ เวลาเข้าแขนมันจะได้ง่ายขึ้นแล้วก็สวยด้วย เราก็จะดึงขึ้นมาสักนิดนึง อย่างนี้ แล้วเราก็ไล่ขึ้นมานะคะ ไล่ให้มันหาย อย่าให้ย่นนะคะ ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ทีนี้เราก็ดึงอีกหางหนึ่งนะคะ ดึงอีกหางหนึ่ง ดึงฝั่งเดียวกันนะ อย่าไปดึงตรงข้ามฝั่งกัน นี่เราดึงอย่างนี้ให้ย่นอย่างนี้ แล้วเราก็ไล่ขึ้นมาค่ะ เราก็ค่อยๆลูดนะคะ ลูดเกลี่ยเกลี่ยให้มัน ให้มันเนียนนะคะ ให้มัน ไม่ย่น นี่นะคะ ให้มันเรียบอย่างนี้ แต่ว่าเราลูดมาแล้ว ไม่อย่างนั้นเวลาไปเย็บมันจะยืดออก ทีนี้ ฝั่งตรงข้างหลัง รอยผ่านนี่คือแขนด้านหลังนะคะ นี่ตรงนี้คือแขนด้านหลัง แล้วก็มาเข้า ให้มันตรงกับที่เสื้อ เสื้อก็ด้านหลัง ชนกันอย่างนี้นะคะ จับตะเข็บตรงใต้ท้องใต้รักแร้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆวนวนวนไปให้รอบ กลัดเข็มหมุดแล้วเย็บ หรือว่ากลัดเข็มหมุดแล้วเนาก่อนแล้วค่อยเย็บก็ได้ค่ะ ถ้ามือใหม่ก็แนะนำให้เนาก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเลาะ เราก็จะเวียนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ กลมอย่างนี้ เข้าแขนแบบนี้มันจะยกแขนได้แบบไม่ลังนะคะ ถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตแบบเสื้อโหลหรืออะไรอย่างนี้เขาจะเข้าแขนแบบเข้าวงแขนก่อนแล้วค่อยไปเข้าข้าง เย็บไป แล้วก็มาสำรวจนะคะว่ามันย่นหรือเปล่า ถ้ามันไม่ย่นเราก็เจียนออก เจียนตะเข็บออกให้มันเหลือสักหนึ่งกระเบียด หรือว่าถ้าเรามีจักรโพ้งแล้วที่มันตัดได้เลย แล้วมือแม่นๆเราก็ไปโพ้งตัดได้เลยค่ะ แล้วเราก็มาเช็คนะคะ สาบหน้าตรงนี้คือสาบหน้านะคะ เราจะพับชาย ชายมันโอเคมันเท่ากันอยู่ วิธี พับชายนะคะ เราเย็บเล็กๆ มิลมิลไม่ใช่เล็กๆ เราเย็บมิลมิล ไปให้ทั่วเลยนะคะ ด้วยด้ายห่าง ปล่อยด้ายห่างสุดเลยนะคะ ยาวตลอดชายเลย ยาวตลอดเลยนะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงไม่ต้องย่นนะคะ ดึงพอประมาณ ดึงเหมือนที่เราดึงแขนเมื่อกี้ ตรงตะเข็บข้างนี่นะคะ ตะเข็บข้างนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องให้ตึงนะคะ พยายามดึงออกให้หมด ตรงโค้งตรงนี้จะ ตึงๆได้ แต่ว่าตรงตะเข็บข้างนี้เราต้องหย่อนๆไว้ ดึงลูดออกให้หมดเลย ลูดออกให้หมด เวลาเราดึงมันก็จะงุ้มเข้าเอง ตรงช่วงโค้งเราดึงให้มันค่อนข้างตึงนะคะ แต่ว่าตรงช่องเว้านี่เรา หย่อนให้มันค่อนข้างหย่อน พอเราดึงได้ครึ่งหนึ่งเราก็ไปดึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดึงถ้าเราดึงทางในเราก็ต้องดึงทางในเท่ากันเหมือนกันฝั่งเดียวกันนะคะ ถ้าเราดึงต่างฝั่งแล้วมันจะดึงไม่ไป พอเสร็จแล้วเราก็จะไปรีดอย่างนี้นะคะ พับให้มันสุดถึงเส้นเลย พอดีพอดีกับเส้นที่เราเย็บไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็รีดกดทับ ไปโดยรอบๆเลยนะคะ แล้วเราก็พับอีกรอยหนึ่ง ไปโดยรอบเลย ทีนี้เราก็มาเช็คต่อเช็คสาบหน้าอีกว่าชายเท่ากันหรือเปล่า ถ้าชายต่างกันนิดนึงอย่างนี้เราเม้มเข้าไปค่ะ เม้มเข้าไปแล้วก็รีดกดทับไว้ รีดให้อยู่เลยนะคะ แล้วเราก็เอาไปเย็บค่ะ ทีนี้พอเราติดกระดุมเสร็จ เราก็ได้เสื้อเชิ้ตหนึ่งตัวแล้วนะคะ เสื้อเชิ้ตวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Chanee Wedding ด้วยดีเสมอมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ